Come on, be my love, come on, be my love, baby.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเด็กหญิงอีฟนะคะ ก็เด็กหญิงอีฟเนี่ยอาจจะมีแบบเออหน้าตาผิดระเบียบไปบ้างเล็กน้อยสีผมผิดระเบียบไปบ้างเล็กน้อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตแต่งหน้าไปเรียนฉบับ สิบ นาทีเสร็จนะ แล้วก็จะมาสวอตลิป matte ทั้งหมด ห้า สีนะคะ ที่สามารถทาไปเรียนได้จริงๆ ก็คลิปนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆมัธยมหรือว่ามหาลัยนะคะ ก็สามารถเอาไปแต่งตามกันได้เลย ส่วนวิธีการแต่งเนี่ยจะแต่งยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย หลังจากที่ลงบำรุงแล้วก็ครีมกันแดดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ ปกปิดพวกใต้ตาคล้ำนะคะ แล้วก็รอยสิวนิดหน่อย ช่วงนี้สิวเยอะนิดนึงนะคะ ทาลงไปบางๆนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้นิ้วเกลี่ยได้เลย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวใช้อันนี้เลยเป็น lip tint ของศศินะคะ Jolly Sweet Lip Tint ค่ะ อันนี้เป็นสีเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ Lovely Peach เราก็จะทาไปที่แก้มเลยนะคะอันนี้ แล้วก็ค่อยๆแตะไป ที่เราลงก่อนที่จะทาแป้งเนี่ยเพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็เขาจะได้เกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ คุณครูค่ะหนูวิ่งมาโรงเรียน แก้มแดงเลยอย่างเงี้ย จริงๆ เรื่องการแต่งหน้าไปโรงเรียนเนี่ยเหมือนโรงเรียนรัฐบาลแบบเขาจะซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบเด็กห้ามแต่งหน้าห้ามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยตอนเรียนก็แอบครูแต่งหน้าเหมือนกัน โอเค ได้สีแก้มแบบโอ้ยดูสุขภาพดีมากเวอร์ขนาดนี้แล้วนะคะ ต่อมาค่ะถ้าน้องๆคนไหนที่ไม่อยากได้การปกปิดนะคะ ต้องการแบบความใสๆเลย แนะนำว่าให้ใช้แป้งฝุ่นของศศิอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น Oil Control Powder อันนี้เนื้อเขาแบบจะละเอียดอะค่ะแล้วก็ไม่อุดตันผิว และที่สำคัญก็คือเขาคุมมันได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงแค่ สามสิบเก้า บาท แล้วก็อ่ะใช้แปรงนะคะ ปัดให้ทั่วหน้าได้เลย หรือว่าถ้าน้องๆแบบเออไม่มีแปรงอะไรเงี้ย ก็ใช้มือก็ได้นะ <laughs> ใช้มือทาก็ได้ อันนี้ดูสิคะทาแป้งฝุ่นแล้วเป็นไง เอ้ยหน้านวลผ่องใสจะตาย แต่ว่าถ้าน้องคนไหนเนี่ยที่ต้องการการปกปิดเพิ่มมากกว่านี้ต้องการแบบเออความเป๊ะมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นได้ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะของศศิค่ะ Magic Matte Foundation Powder ก็เขาเป็นแป้งที่ผสมรองพื้นนะคะ ถ้าอยากได้ความเป็นธรรมชาติเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้แปรงปัด คือถ้าเราใช้แปรงอะเนาะมันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ วันนี้นะคะเด็กหญิงอีฟเนี่ยใช้เป็นสี ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะนี่นะคะก็อ่ะทาลงไป แต่ว่าถ้าใครไม่มีแปรงก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถใช้พัฟที่เขาให้มาได้เหมือนกัน อยากได้ความคุมมันมากขึ้นปกปิดมากขึ้นนะคะ ก็ใช้พัฟเนี่ยค่อยๆกดลงไปนะคะ เช่นเอาแบบโอ้ยจมูกเรามันจังเลยเนี่ยก็ใช้พัฟนะคะ จิกแป้งขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ค่อยๆกดทับลงไปนะ ใต้ตาอย่างนี้ดำเชียร์ปกปิดเพิ่มหน่อยนึงอ่ะ ก็ทาลงไปได้เลย รอยสิวยังโผล่มาอยู่อย่างเงี้ยอ่ะก็ตบๆลงไปแล้วก็แป้งของเขาเนี่ยจะเป็นโทนเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้แล้วหน้าไม่ลอยแน่นอนนะคะ ต่อจากนั้นนะคะเดี๋ยวขอเติมคิ้วให้แบบเออเป็นธรรมชาตินิดนึงเพราะว่าอย่างเงี้ยมันก็จะดูโล้นเกินไปอ่ะ ของศศิเขาก็มีเป็นดินสอเขียนคิ้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่เจ๋งมากเลยก็คือว่ามันมีกบเหลาอยู่ที่หัวเนี่ยที่ปอกมันอะแล้วก็ใส่เข้าไปใช่ปะจะเขียนเนี่ยก็เหลาได้เลยเหลาเหลาเหลาแล้วก็มาเขียนนะคะ ใช้ดินสอค่ะค่อยๆสะกิดเขียนลงไปอย่างเบามือนะคะ เน้นว่าเบาๆนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรกันน้ำด้วยนะคะเผื่อเรียนพละแล้วเหงื่อออกเนี่ยคิ้วก็ยังอยู่แต่ว่าอย่าเอามือไปถูก็พอค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นแปรงปัดคิ้วนะคะ แล้วก็เอามาหวีขนคิ้วให้เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอานิ้วเนี่ยมาถูๆตรงหัวคิ้วนิดนึงนะคะ ให้สีหัวคิ้วเนี่ยมันจางๆนะจะได้ดูเป็นธรรมชาติสำหรับน้องๆมัธยมนะคะหนูทา tint เสร็จแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยเรียบร้อยแล้วก็แตะๆลงไปนิดหน่อยพอแค่นี้ค่ะเราก็อ่ะแตะๆๆให้ tint เขาแบบกระจายทั่วริมฝีปากนะคะแล้วก็ถ้าใครปากแห้งอาจจะมีลิปมันสักนิดนึงก็โอเคแล้วต่อมาค่ะมาถึง item นางเอกของวันนี้แล้วนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ XOXO Liquid Lip อันนี้เนี่ยเขามีหมดห้าสีนะคะแล้วก็เป็นเนื้อ matte ทั้งหมดเลยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยแค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะที่ว่าสีเขาเออค่อนข้างครอบคลุมดีนะคะมีทั้งโทนชมพูโทนพีชค่ะแล้วก็แดงสดเลยเดี๋ยวจะให้ดู pigment เขาแล้วกันนะคะว่า pigment เขาแน่นมากๆจริงๆตัวเนี้ยปึ๊บดูดิเนื้อเขาจะออกเป็นแบบน้ำๆหน่อยนะคะแต่ว่าสีแน่นมากเวลาที่เราทาแล้วเนี่ยเราก็แต้มๆลงไปบนปากเราใช่ปะแล้วเราก็ใช้นิ้วเนี่ย blend นะคะดูดิมีความเป็นธรรมชาติมากเลยก็คือเนื้อเขาบางก็จริงนะแต่ว่า pigment แน่นเวลาทาไปแล้วเนี่ยก็จะไม่หนักปากด้วยจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยเราก็สามารถทาไปเรียนได้ทุกสีเลยนะคะเดี๋ยวจะทาให้ดูนะว่าทามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะสี Innocent Pink อันนี้นะคะหนึ่งศูนย์หนึ่ง Innocent Pink จะเห็นได้เลยว่าเออเนื้อลิปเขาแบบดีจริงๆนะแล้วก็คนปากแห้งก็ทาได้นะคะมันไม่ไปจับขุยที่ปากอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสีแบบน่ารักน่ารักชมพู nude nude ใสๆนะคะน้องๆมหาลัยก็ทาไปเรียนได้แน่นอน
No, no, no.
สำหรับสีต่อมานะคะหนึ่งศูนย์สอง Darling Rose
후회할지 몰라.
สำหรับสีนี้ก็น่ารักนะคะมันจะดูแบบสดใสมากกว่าสีเมื่อกี้นิดนึง
생각해도 어쩔 수 없어 다랬으니까
สีต่อมาค่ะเบอร์สองศูนย์หนึ่งนะคะ Pretty Peach
싫어.
เฮ้ยสีนี้น่ารักมากเลยเป็นแบบสีนูดอมพีชนะคะดูเป็นธรรมชาติดี สีต่อมานะคะ Summer Terracotta เบอร์สองศูนย์สี่ส่วนตัวมีความชอบเบอร์นี้เป็นพิเศษ สีนี้คือมันเป็นสีที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ค่ะมันจะเป็นแบบแดงๆอิดๆนิดนึงแบบตุ่นๆหน่อยๆอะไรเงี้ยและสีสุดท้ายนะคะทุกคนเฮ้ยมันดูแรงมากเวอร์เป็นสีแดงสดเลยนะคะเบอร์สี่ศูนย์หนึ่งอย่าเพิ่งตกใจเฮ้ยแบบเฮ้ยพี่คิดอะไรอยู่จะทาสีแดงไปเรียนเนี่ยนะนี่นะคะสีแล้วก็แตะๆลงไปแค่ข้างในนิดเดียวพอนะแล้วก็ค่อยๆใช้นิ้ว blend ได้เลยนะคะมันจะเป็นสีแดงที่น่ารักมากโอเค โอเค ก็เป็นลุคประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคนที่แบบขี้เกียจแต่งตานะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเพิ่มแบบลูกเล่นนิดนึงนะคะ ก็ปัดมาสคาร่าก็ได้ไล่ดั้งนิดนึงก็ได้นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจลิปของ Sasi นะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box ใต้คลิปข้างล่างนะ ยังไงก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ ของเขาแบบเออคุณภาพดีน่าเล่นทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เต็มอิ่มจุใจทั้งแต่งหน้าแล้วก็สวอตลิปให้ดูนะ ยังไงก็ฝากกด subscribe ช่องอีฟด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งช่องด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
난 쯤이라고 해. 무작정 인사해.
내 전화번호야. 쪽지 주고 도망칠까? Yeah, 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 yeah. 어떻게? No, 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 no.